Is proudly presented to you by
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเลข Powerball ก็ออกแล้วนะคะ บ่ได้คุยกันโดนนะคะ จัดมาแล้วเด้อค่ะ Powerball นี่ 10 เหรียญนะคะ มื้อนี้นะคะ ผู้ใดอยากถืกหวยหลายก็ฟ้าวไปซื้อนะคะ ขอให้ข้อยถืกนะคะ หาเงินกลับไทย <laughs> ช่วงนี้ลูกค้าก็น้อยนะคะ ต้องหาแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ สาธุ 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 ให้ลูกถืกเด้อ <laughs> จักหน่อยก็ยังดี <laughs> โอ้ย จะได้ค่าตั๋วค่านั่นค่านี่คืนเนาะ พี่น้องเนาะ ก็เพื่อเพิ่นให้หมานเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่นให้หมาน เสี่ยงโชคไปนะคะ จะได้แบบว่ามีเงินขวัญถุงเป็นก้อนแหน่ จะได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของอยากเฮ็ดเนาะ ดูแลครอบครัวเนาะ ให้อยู่สุขสำบายสุผู้สุคน ยากยากพี่น้องเอ้ย แต่ละวันลูกค้าไม่ค่อยมีค่ะ ลูกค้าแบบว่าเนาะ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ลูกค้าน้อย ดีนะที่เรามีลูกค้าประจำ ถ้าเราไม่มีลูกค้าประจำน่ะแย่ มันดีตอนตรงนี้แหละค่ะ หนาวก็กำลังหนาวพอดีนะคะ หนาวกำลังพอดี ไม่หนาวมากนะคะ มา โอ้ย ทำงานนะคะ เงียบ ปกติตอนเช้านะ ส่วนมากจะมีลูกค้ามาแต่เช้าอยู่นะ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่น้อย ถ้าไม่มีลูกค้าจองนะ ไม่ค่อยมีตอนเช้า ต้องประมาณเกือบเที่ยงเนาะค่อยมี เร่งหาเงินเนาะ สิกลับไทย ไหนจะแบบว่าซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อนั่นซื้อนู่นใช่ไหม <laughs> กินนะคะ อาหารเช้า อาหารเช้า อร่อยนะคะ ซื้อมาให้ลูกกิน ลูกไม่กิน เรากินเอง กาแฟเราตอนเช้า ใครเนาะจะกลับไทยพร้อมกันปีนี้ เจอกันที่กรุงเทพกับพัทยานะคะ วันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ปีนี้ ไป 2 อาทิตย์ ว่าลูกเข้าหยุดโรงเรียนอาทิตย์หนึ่ง โรงเรียนหยุดอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม ประมาณช่วง Thanksgiving ก็ลาอาทิตย์หนึ่ง จะได้ไม่ขาดโรงเรียนเยอะ เขาจะต้องไม่เซ็นชื่อลูกเราออก อร่อย ปีที่แล้วกลับบ้านช่วงเนี้ย ช่วงตุลาเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมอุบลนะคะ พี่น้อง เกือบได้พายเรือเข้าบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะ แต่ว่าหึงบ่ท่วมคือปีที่แล้ว โชคดีอยู่ แต่ว่าเดือนหน้านี่ขอกลับ ขออย่าให้มีฝนนะคะ ไปเที่ยวนะคะ พี่น้อง ปีที่แล้ว <laughs> แล้วสถานการณ์ไปเที่ยว <laughs> ดิฉันก็แต่งตัวอย่างสวยอย่างเลิศค่ะ สีชมพูทุกอย่างค่ะ <laughs> ส่วนสูง <laughs> หน้ากันเป๊ะค่ะ เข้าใจบ่ ไปเที่ยวน่ะเนาะค่ะ สามีก็เป๊ะ เพื่อนสามีน้องผัวก็เป๊ะ เป๊ะทุกคนค่ะ ไปถึงนะคะ ฝนตกอย่างแรงอยู่หน้า Walking Street <laughs> ดิฉันนะคะ เปื่อยลงหมดเลยค่ะ ความสวย <laughs> โอ้ย หัวเราะกันว่าสั่นค่ะ อุตส่าห์แต่งตัวบักงามหนึ่งมามันนะ มาฮอดหน้า Walking ฝนตกอย่างแฮงจนได้ซื้อร่มพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัวแฮง ปีนี้ก็เลยเลื่อนมื้อกลับค่ะพี่น้อง ก็เลยเลื่อนมื้อกลับเป็นพฤศจิกา เพราะว่าย้านฝนตก กลัวฝนตกนะคะ ไปเที่ยวก็ไม่สนุกค่ะ ถ้าฝนตก ต้องให้มันแบบว่าฝนไม่ตกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูช่วงปีหน้า ปีหน้าอุตส่าห์เมียอุตส่าห์จะไม่อยากไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยากพักสักปี อยากไปเที่ยวที่อื่นบ้าง เขาบอกไม่ได้ นัดกับเพื่อนไว้แล้ว ปีหน้าก็ไปอีก <laughs> ค่ะ กลับทุกปีเลยค่ะ แต่ว่า กลับทุกปีเราก็มีความสุขดีหรอกค่ะ แต่แบบว่าเหนื่อยนั่งเครื่อง สงสารลูกด้วย มันไกล นี่นะคะ เขาสู้รบกันอีกแล้วนะ กลัวเครื่องดีเลย์นาน กลัวแบบว่า 16 ชั่วโมงเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วเด้อพี่น้อง เขารบกันไหมเวลาสงครามมันรัสเซียนะแม่ เราไฟล์จากดีซีใช่ไหม ไปถึงโคเรียใช่ไหม เกาหลี 16 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ข่อยจนสิฮากสิพ่นแหมพี่น้อง มันโดนแฮง <laughs> 13 ชั่วโมงนี่ข่อยก็โอ้ คักคักแล้ว นี่ 16 ชั่วโมงนะคะ ไฟล์ปีที่แล้ว โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย ไม่อยากเซดนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ ว่าปีนี้ไฟขอให้บ่เกิน 13 เขาบอกว่า 13 ถึง 15 ชั่วโมงนะคะ ขอให้แค่ 13 นะคะ หรือว่า 12 นะคะ จะเป็นแบบว่าขอบพระคุณอันใหญ่หลวง <laughs> สงสารลูกด้วยนะ ขนาดเรายังเหนื่อยอ่ะ เอาลูกอ่ะ เข้าใจไหม แต่ดีนะลูกแบบว่าก็โตแล้ว 7 ขวบแล้วเขาก็ยังแบบว่ารู้เรื่องนะ แต่ถามแม่ทั้งตลอดทาง แม่ถึงหรือยัง เมื่อไหร่จะถึง ทำไมนานจัง นาน <laughs> ลูกจนบอกว่า แม่ฉันน่ะชอบเมืองไทยนะ I love Thailand but it's too far away from I don't want to sit in the airplane for long time ว่าซั่น มันไกลแฮง ฉันบ่อยากนั่งเครื่องโดนแฮง ฉันเมื่อย เพิ่นว่า <laughs> เนาะ แม่ยังเมื่อยส่ำนี่เนาะ ลูกสิเมื่อยส่ำใดก็ยังมาเด็กน้อยเนาะ สิโตนลูก ถ้าเฮาไปผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอก ลูกเฮา
OBGYNs felons.
สิโตนวอรี่ไปเบิดน่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ซุมื้อนี่แบบว่า ถ้าถืกรางวัลน่ะนะคะ Powerball ข้อยสิเปลี่ยนเป็น business class เลยค่ะ <laughs> ข้อยถืกเด้อ <laughs> มันแลงนี่ล่ะฮู้ <laughs> โอ้ย มื้อใดสิมันหมานนำเขาจักเทื่อเนาะ ให้ถืกก็ให้ถืกหลายๆ ถืกเทื่อละ 50 เทื่อละ 20 อยู่นี่ บ่ได้กินเงินนำเขาจักเทื่อ โอ้ย ให้ถืกก็แบบว่า ปัง ได้สักก้อนห้องถุงนี่สิเนาะ เมืองไทยก็สิเมือซอปกระจาย ซื้อของมากิน อเมริกากระจาย <laughs> อันใดแซ่บๆ นี่ โอ้ย ไปค้นไปหามา ขนมา อดตุน ตุนไว้กินอีก ส่วนสิได้เมืออีกก็ปีหนึ่ง ถ้าบ่พอกินก็สั่งซื้ออีก เขาส่งมาให้ <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ <laughs> โอ้ย ปานนั้นสิอยากจ่อยค่ะพี่น้อง จ่อยบ่ ล่ะ ผู้ใดสิเมือเมืองไทยเนาะ ปีนี้เนาะ พ้อกันเด้อ ถ้าเมือเดือนเดียวกันเด้อ พัทยาพุ้นล่ะ สิพาไปปาร์ตี้เด้อ <laughs> สิพาไปแดนกระจายเด้อ แบบว่าปลดปล่อย ปลดปล่อย อยู่นี่บ่ได้ปลดปล่อยปานใด ก็ปลดปล่อยอยู่ แต่ว่าแบบว่า ไปจัดเต็มที่พัทยานะจ๊ะ ที่กรุงเทพฯ แล้วก็พัทยาเลยจ้ะ เราจะไปจัดปาร์ตี้ให้น้องชายสามีด้วยค่ะ วันเกิดเขานะคะ เดี๋ยวจะจัดด้วย สิได้ม่วนๆ กันนะคะ ทั่วหน้าค่ะ ล่ะ บ่มีหยังเว้าหลายดอก โม้สอยไปฟังซื่อๆ ล่ะ แต่ละมื้อ แค่นี้ล่ะจ้า